แพ้ สภาพมึงก็น่าแพ้ โอ้ เนี่ยเล่นกับกูยังไงเริ่มเริ่มเคืองกูแล้วเริ่มเคืองกูจริงแล้วเนี่ยมึงไง คนแรกครับไทเกอร์ครับ เรียบร้อยครับอะไรอะไรเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านอะไรวะ เฮ้ยมึงพูดอะไรวะ กูได้ยินนะ กูได้ยินนะเอาจริงๆกูได้ยินอยู่เมื่อกี้เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านคืออะไรมึงพี่พี่มาจากที่ไหนพี่ พี่ ฮัลโหล นครสวรรค์โอ้ กูไม่กลัว ฮะ ดงไหนไม่รู้จัก นี่ ไอ้เหี้ยท้ากูต่อยแล้ว ฮัลโหลพี่ อ๋อขอแนวเสริมพี่จิตกับอันนี้หน่อย ฮะ อ๋อปราโมทปราโมทอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค โอเคพี่เดี๋ยวดูแลหน่อยทางออกนิดเดียวนิดเดียวหลุดแล้วนครสวรรค์นิดเดียวเลย <laughs> ไอ้เหี้ยทรงเก๋ากูซะแล้ว มึงลงเล่นนะเล่นลงเล่นตัวจริงไหม เจอกู เดี๋ยวกูพากเองพูดออกไป ฮะ อ้าวไทเกอร์ โอ้โหกัปตันทีมครับยิงเข้าเพื่อชัยชนะครับเป็นที่หนึ่งของสายครับ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร ชื่อเจ๋งด้วย เจ๋งวัดเหล็ก เจ๋งคนเหล็ก
ชิโน
ว่ารถคว่ำเยอะ ใช่ไหม เจ๋งเดินดง จริงเหรอ มีคนคอมเมนต์เยอะกว่าตอกลงวัวอีกเหรอ โอ้รู้จักว่าตอกลงวัวรู้จัก โอ้